จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาอุ๋งอิ๋งครับผม ก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอที่ผมได้เบิ่งแล้วผมก็ประทับใจ แล้วก็ชื่นชมในคำเว้าของน้องคนนี้ นั่นก็คือน้องหมิว รัชดาภรณ์ครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์ โดยวิดีโอดังกล่าวครับ เป็นการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องนะครับผม เอ้ย บ่แม่น ทางยูทูบส่วนตัวของน้อง ก็โดยมีคำเว้าที่ว่า เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งเลย
ถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งก็ไม่มีวงสอง มันบ่แม่นว่าเป็นเรื่องที่ให้มาคิดหน้าคิดหลังหรอก มันเป็นเรื่องความเป็นจริงแหม ถ้าไม่มีน้องมันก็ไม่มีการแตกแขนงออก อันที่จริงแล้วหนูว่าคันแม่นน้องแล่นงานได้นะ พ่อเอามาทั้งวงหนึ่งวงสองแล้ว มันคือธุรกิจที่ขยายตัวเพื่อความเติบโตขององค์กรเนี่ยค่ะ มันบ่มีหยังให้มานั่งคิดแบบว่าผู้นั้นจังซี่ผู้นี้จังซั่น เพราะสุดท้ายเราก็คือสาวน้อยอยู่เหมือนเดิม คันวงสองงานหลาย พี่น้องเชื่อว่ามันก็ต้องแตกมาเป็นวงสาม พี่น้องเห็นเซเว่นไหม ทำไมเจ้าสัวถึงไม่มีเซเว่นสาขาเดียว เพราะโจเก่งมาก หนูบอกเลย เลี้ยงองค์กรได้ เลี้ยงลูกๆได้ เลี้ยงบุคลากรได้หมด
นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นคำเว้าของน้องหมิวที่แบบ ผมมองว่าเป็นความคิดความเว้าของคนที่สิดังไปหน้า คนที่แบบคิดดีแฮง พลังบวกแฮง นี่แหละครับคือบุคลากรคุณภาพอีกท่านหนึ่งของ DNA สาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ นี่คือบุคลากรน้ำดีอีกท่านหนึ่ง ศิลปินน้ำดีอีกท่านหนึ่ง น้องหมิวรัชดาภรณ์นี่ ผมเห็นน้องตั้งแต่มื้อเปิดวงเนาะ คือแบบตอนมื้อเปิดวงอยู่ไอ้บ้านแพงเนาะพี่น้อง ตอนน้องร้องเพลงขึ้น โอ้โห ผมสัมผัสได้ถึงความที่สิดังของน้อง คือแบบพลังเสียงของน้องนี่สุดยอดแฮง เสียงดีแฮง จักสิว่าคำใด จักสิเอาคำใดมาบอกพี่น้อง ก็คือแบบจนต้องหยุดฟัง จนน้องร้องจบเพลง โอ้โห เสียงดีแฮง แล้วก็ความคิดของน้องดีแฮง จั่งที่ทุกคนได้ฮู้กันเนาะครับ ก็คือจั่งมื้อสองมื้อนี้ดราม่า เกิดดราม่าขึ้น ของน้องอุ๋งอิ๋ง ของศิลปิน มีบุคคล มาบูลลี่น้องเนาะ ก็เกิดดราม่าขึ้น ก็คือเก่าครับพี่น้องครับ ก็ผู้ใดที่คิดบ่ดีเว้าบ่ดีก็ให้ได้รับกรรมของเจ้าของไปซะ อีหล่าบ่เคยคิดบ่ดีกับผู้ใด ตั้งแต่ผมรู้จักน้อง เริ่มต้นจากผมไปเรียนโซเชียลกับบอสโจ ตั้งแต่มื้อแรกที่ผมเข้าไปในบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในโดมสาวน้อย ผมสัมผัสได้ถึงความฮักความจริงใจของบอสโจ เสี่ยนนท์ พ่อกานต์ชัย ความเมตตาที่มีต่อพวกผม พวกผมบอกได้คำเดียวว่าพวกผมฮักบอสโจ ฮักอีหล่า ตั้งแต่รู้จักอีหล่า มื้อแรกที่ผมได้พ้อก็คืออยู่โดม อีหล่าน่าฮักแฮงครับพี่น้อง มีความเป็นกันเอง และน้องเสมอต้นเสมอปลาย บ่เคยคิดบ่ดีกับผู้ใด แล้วทุกครั้งที่มีดราม่า น้องบ่เคยตอบโต้ น้องเงียบ แต่บ่แม่นว่าน้องบ่รู้สึกเด้ครับ น้องก็รู้สึก ผมสัมผัสได้ จั่งมื้อวานนี่ผมก็เห็นน้องไลฟ์สดเนาะ ในช่องยูทูบพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ก็บ่เว้าหยังหลายครับ น้องก็ทักทายเอฟซี แล้วก็บ่เว้าหยัง ก็แบบแววตาก็เศร้า ก็ทุกคนก็ส่งกำลังแฮงใจให้อีหล่านะครับ ก็คือจั่งที่มื้อวานผมก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะ ก็พร้อมปกป้องอีหล่าคือเก่าครับพี่น้อง พร้อมปกป้องและซัพพอร์ตอีหล่า แล้วก็ให้พี่น้องครับเชื่อมั่นบอสโจครับ บอสโจบ่ได้ปล่อยปละละเลยครับ แค่บอสโจอยู่จุดที่สิเฮ็ดอิหยังนี่มันต้องคิดและไตร่ตรองอย่างดี เข้าใจผู้บริหารทุกคนครับ ก็ส่งกำลังใจให้บอสโจ เสี่ยนนท์ เฮียหน่อย ผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ก็ตอนนี้อีหล่าก็มีกำลังใจขึ้นแล้วนะครับผม ก็สดใสขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง มื้อนี้ อันนี้คือคลิปที่อีหล่าอัดลงทางเพจเฟซบุ๊กพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับผม อันนี้ก็อีหล่ามาบอกพิกัดงาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อๆ แม่เอฟซีพลังเงียบ เอฟซีบ้านฮักของอีหล่าทุกหลังเด้อค่ะ แล้วก็เอฟซีทั่วไปเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้อีหล่าเล่นอยู่ที่ที่ว่าการ หน้าที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์นะคะ ฝากพ่อๆ แม่เอฟซีทางศรีสะเกษเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเต็มวงค่ะ ฝากพ่อแม่เอฟซีเด้อจ้า อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าหลายๆ เด้อจ้า
นี่พี่น้องครับ เป็นไดครับ ลูกสาว ลูกสาวของพ่อๆ แม่ๆ ครับ ยิ้มได้แล้ว ก็ดีใจครับ ดีใจ ก็บ่แน่ใจว่าอีหล่าหายป่วย 100 เปอร์เซ็นต์ไป เพราะว่าก็จั่งมื้อสองมื้อเนาะ ก็บ่ค่อยสบายปานใด ก็ขอให้อีหล่าหายไข้หายป่วยเร็วๆ กำลังใจคือเก่า พ่อๆ แม่ๆ FC นี่ ส่งกำลังใจให้หล่าหลายแฮงนะครับผม ก็เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องครับ แล้วก็มีคลิปหนึ่งอีกคลิปครับพี่น้องครับ คลิปน่าฮักน่าฮักของอีหล่าครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่
เอาไปยังทางใน
หาเกิบ <laughs> ว่าหน้าท่าย่างเพิ่นน่ะ <laughs> นี่แหละพี่น้องครับ คือความน่าฮักของอีหล่า บ่มีพิษบ่มีภัยกับไผ บ่เคยมีดราม่าที่แบบเกิดจากน้อง น้องบ่เคยไปว่าผู้ใด บ่เคยไปให้ร้ายผู้ใด ก็ฝากไปถึงคนที่บ่มักน้องนะครับผม คนที่แบบจอบแต่สิหาเรื่องน้อง เซาซะครับ อีหลี น้องบ่เคยคิดร้ายกับผู้ใด เจ้าเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมบ่ครับ คันเฮาไปคิดบ่ดีกับไผนี่ สุดท้ายแล้ว มันก็สิย้อนกลับไปหาเจ้าเอง อีหล่าบ่เคยคิดบ่ดีกับผู้ใด นั่นล่ะครับพี่น้อง กะคลิปนี้ครับ กะบ่มีหยังหลายครับ กะสิเป็นคลิปสั้นๆ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กะอาจสิมาช้าแหน่ครับพี่น้อง มื้อนี้กะยุ่งหมดมื้อ กะสำหรับคลิปนี้กะขอฝากไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ